สวัสดีค่ะ มาดามกิกกี้จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ วันนี้เรามีรีวิวผิวของลูกค้านะคะ ที่มีอาการแพ้มานะคะ แพ้สะสมนะคะ เป็นเวลานานแล้วเนาะถึงปีหรือยังคะพี่คะถึงปียัง
ประมาณนั้นนะครับประมาณปี
ประมาณปีได้แล้วเนาะค่ะ ก็ตอนนี้ได้หยุดใช้ครีมนะคะ ที่รู้สึกว่ามันมีอาการแพ้ไปแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้พักผิวเนาะใช่ไหมพักผิวอยู่นะคะ ก็วันนี้นะคะลูกค้าใหม่นะคะ เปิดใจนะคะให้เราดูแลผิวให้นะคะส่วนปัญหาผิวของลูกค้านะคะ ก็จะมีอาการอักเสบนะคะ อักเสบร่วมนะคะ ผิวมันรูขุมขนกว้างนะคะ อักเสบแล้วมีหัวสิวที่มีอุดตันนะคะ อุดตันหัวดำที่เห็นได้ชัดเจนนะคะ ที่เป็นหัวดำแบบนี้นะคะ ก็ วันนี้เรามีรีวิวผิวลูกค้ามาฝากนะคะ รบกวนหันไปฝั่งนู้นให้เก๋นิดนึงนะคะ ขอบคุณค่ะ นะคะ อันนี้คือเป็นอุดตันหัวดำนะคะ ที่เห็นชัดเจนนะ ปัญหาอุดตันพวกนี้นะคะ ถ้ากดแล้วออกเลยนะคะ แล้วก็หายนะคะ แล้วก็นานที่จะกลับมาเป็นใหม่ได้อีก แต่ขึ้นอยู่ที่ว่าใต้ผิวของลูกค้าจะมีอุดตันสะสมไหมเท่านั้นนะคะ แต่ส่วนปัญหาอักเสบนะคะ จะเป็นอักเสบเรื้อรังหัวหนองแบบนี้ อาจจะมีการแพ้สะสม หรือมีอาการระบมนะคะ ที่อยู่ใต้ผิวเป็นเวลานานนะคะ เลยมีการอักเสบ ปัญหาอักเสบพวกนี้เราต้องทำการเคลียร์เอาหัวหนองออกนะคะ เราต้องเอาหัวหนองออก ถ้าไม่เอาออกนะคะ ปัญหาหนองพวกนี้เขาจะกินผิวของเรานะคะ พอสิวอักเสบหายปุ๊บปัญหาหลุมสิวจะเกิดตามมานะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการเคลียร์ผิวให้พี่โอเค สวัสดีค่ะ มาดามกิกกี้จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ก็ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะคะ อันนี้คือเป็นผิวของลูกค้าด้านทางซ้ายมือนะคะ ฝั่งซ้ายมือของลูกค้านะคะ ก็จะมีปัญหาอาการแพ้คล้ายๆกันกับฝั่งทางนู้นนะคะ ก็ฝั่งนี้ก็จะมีปัญหาอักเสบนะคะ มีอาการแพ้ มีหัว อุดตันนะคะ อุดตันหัวดำเนาะนะคะ บริเวณ ที่เห็นนะคะ นี่เลย แต่ผิวระบมมากนะคะ รู้สึกว่าแตะแล้วผิวร้อนมาก ระบมเหมือนผิวระบมอยู่ใต้นะคะ แล้วก็มีอุดตันนะคะ มีอักเสบร่วมนะคะ เก๋ขอฝากรีวิวคลิปนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้พี่เขานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำการเคลียร์ผิวให้พี่เขากันเนาะ ก็บริเวณหน้าผากก็จะคล้ายๆกันนะคะ มีอุดตันหัวดำที่เห็นชัดเจนนะคะ มีอักเสบนะคะ ปัญหาอักเสบตุ่มหนองเราจะต้องทำการ เคลียร์ออกให้เร็วที่สุดนะคะ เพราะว่าหัวสิวอักเสบพวกเนี้ยเขาจะกินผิวเรานะคะ เป็นหลุมสิวเนาะเนี่ยบริเวณเนี้ยนะคะ บริเวณแก้มนะคะ เดี๋ยวฝากคลิป สองฝั่งของผิวลูกค้าไว้ด้วยนะคะ ฝากติดตามคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ มาดามกิกกี้จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ